ซ้ำไม่ซ้ำ Journal ทุกเล่มที่เขียนในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือ Journal ทั้งหมดที่แป้งเขียนในปีนี้นะ มีทั้งหมดนะคะ เจ็ด เล่มด้วยกันมาลองดูว่าเล่มไหนที่จะได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก บ้าง อันแรก Morning Pages ซ้ำ อันนี้นะคะเป็นการเขียน brain dump ตอนเช้านะคะ อย่างน้อยหนึ่งหน้ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ มันเป็นการทำให้เราเนี่ยเคลียร์สมองตอนเช้านะคะ เคลียร์ความกังวล เคลียร์ความเครียดทุกอย่างก่อนที่เราจะเริ่มต้นวันใหม่ อันที่สอง diary ซ้ำ อันนี้นะคะเป็นการเขียนบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละวันในชีวิตของเรานะ ซึ่งแป้งไม่ได้เขียนยาวไม่ได้เขียนเยอะด้วยนะ paragraph หนึ่งสั้นๆอะไรประมาณนี้เองนะ ให้เราพอเข้าใจภาพรวมว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เรารู้สึกยังไง อันที่สาม The Gratitude Journal ไม่ซ้ำ หลักๆของเล่มนี้นะคะ มันเป็นการให้เราเนี่ยฝึกเขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ หรือว่าบันทึกสิ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย คือส่วนตัวสำหรับแป้งไม่รู้สึกว่ามันซ้ำซ้อนเกินไป เพราะว่าแป้งสามารถเขียนอะไรพวกเนี้ยใน diary ได้ รู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่เพิ่งเคยเริ่มเขียน journal ครั้งแรกจะเหมาะมากๆ เพราะว่าเขามีไกด์ไว้ให้แล้วว่าเราควรจะต้องเขียนถึงอะไรบ้างสำหรับใครที่เขียนมานานแล้วอะแป้งว่าเล่มนี้ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้ไปต่อนะ เล่มที่สี่ Junk Journal ซ้ำ เล่มนี้แน่นอนว่าต้องไปต่ออยู่แล้วนะคะทำมาตลอดคือมันสนุกมากทุกคน ใครที่ยังไม่เคยลองทำนะคะ แป้งแบบแนะนำเลยนะ ให้ลองทำ Junk Journal ดู พยายามไม่ strict กับตัวเองมากในปีนี้ คือทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่ว่างก็ไม่ทำไม่เป็นไร ว่างแล้วค่อยกลับมาทำก็ได้ ใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ แนะนำเลยว่าปีนี้ให้ลองเริ่มทำดูค่ะ มันแบบน่ารักมาก อย่างที่ห้า planner ซ้ำ จริงอันนี้เป็นปีแรกเหมือนกันนะคะ ที่แป้งทำ planner เป็นแบบ physical แบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยให้เรา organize ชีวิตของเราได้เป็นระเบียบมากขึ้น ให้เราเนี่ยเขียนสิ่งที่ต้องทำนะคะ ในแต่ละวันแต่ละเดือน ปีนี้แป้งใช้ของ Mission to the Moon แต่ว่าของปี สองพันยี่สิบหก แป้งคิดว่าแป้งคงไม่ได้ใช้ของอันนี้แล้ว ตั้งใจว่าของปีหน้าเนี่ยจะทำ planner เหมือนเดิม แต่ว่าจะเลือกเล่มเลือกยี่ห้อที่มัน simplify กว่านี้หน่อย อย่างที่หก Good News Journal ซ้ำเขียนบันทึกความโชคดี หรือว่าเรื่องราวดีๆ ข่าวดีในชีวิตของเรานะคะ ลงไปในสมุด อยากแนะนำมากๆว่าอยากให้ทุกคนลองเขียน Good News Journal เป็นของตัวเอง แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วทุกคนอ่ะเป็นคนที่โชคดีมากๆคนหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ที่เจ็ดอันสุดท้ายนะคะ Work Journal ซ้ำจริงๆแล้วเป็นอันที่ผุดขึ้นมาใหม่ ยังไม่ได้อยู่ใน plan ตอนต้นปีของแป้ง ก็ลองเขียนมาได้ประมาณแบบ สองสาม เดือนนะคะ พอกลับไปย้อนดูมันก็ทำให้เราเห็นการเติบโตในชีวิตการทำงานด้วยเหมือนกันว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วอะเรื่องนี้เคยเป็นเรื่องใหญ่มากๆที่เราเคยกังวลที่เราเคยเครียด แต่มาวันนี้นะคะ เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ดีขึ้นแล้ว เราไม่เครียดกับเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาแล้วนะคะ มันก็ทำให้เราภูมิใจในตัวเองนะว่าเราทำงานได้เก่งขึ้นในทุกๆวันนั่นเอง เดี๋ยวไว้แป้งจะมาทำคลิปแชร์ Journal Ecosystem ของปี สองพันยี่สิบหก ของแป้งนะคะ ว่าแป้งจะเขียนอะไรบ้างในปีนี้ ทุกคนรอติดตามเอาไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย